สวัสดีค่ะ พบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ วันนี้นะคะณัฐจะมานำเสนอรถคันนี้เลยนะคะ Suzuki Caiz หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะ ต้องแนะนำคันนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ราคาเบาๆ ผ่อนไม่เกินเดือนละ หกพัน นะคะสำหรับคันนี้ นี่ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในรายละเอียดของตัวรถกันค่ะ ในส่วนของกระจังด้านหน้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นโครเมียมสี่เส้นนะคะ ตัดด้วยโลโก้ของ Suzuki นะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะคันนี้ กันชนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สวยงามมากเลยนะคะคันนี้ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ ล้อกระทะยางปี สองพันสิบแปด ขอบ สิบห้า นะคะ ยางยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะติดอยู่ตรงแก้มข้างตัวรถนะคะคันนี้ไฟเลี้ยว กระจกมองข้างฝาครอบกระจกนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สวยงามมาก มือจับสีด้านก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะคันนี้ กระจกแท้นะคะนี่ Suzuki สวยงามมากนะคะคันนี้ไฟท้ายเดิมๆนะคะคันนี้ ด้านหลังรถก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมด้านล่างนะคะสองจุดนะคะ รอบๆตัวรถสวยงามมากนะคะคันนี้ราคาเบาๆนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ไม่เกินเดือนละ หกพัน นะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านในตัวรถกันนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างนะคะ นั่งสบายๆเลยนะคะ มีที่เก็บของนะคะ ตรงเบาะด้านหน้านะคะ นี่แล้วก็อันนี้มีที่พักแขนนะคะ ที่วางแก้วได้นะคะ ถ้านั่งสองคนนะคะ นั่งสามคนก็เอาขึ้นได้นะคะ ประตูด้านข้างนี้ก็มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้อยู่นะคะคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมด้านห้องเก็บสัมภาระกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างนะคะ คันนี้เขาก็จะมีในส่วนของผ้ายางนะคะรองมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็สามารถบรรจุกระเป๋าเดินทางได้ สามสี่ ใบเลยนะคะ คันนี้กว้างมากด้านหลัง หัวน็อตเดิมๆนะคะ หัวน็อตสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สวยงามมาก รับประกันได้ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่ามากเลยนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันต่อนะคะ ในห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ก็แห้งนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ จุดแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะคะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ หรือจะโทรติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก็ก่อนจากกันไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ